Everybody singing, how long until the hurt goes away? How long until the hurt goes away? How long until the hurt goes It's only you away? How long until the hurt goes?
Volvo C40 Recharge Pure Electric ครับ มันคือรถไฟฟ้า 100% ที่มาพร้อมกับความโดดเด่นทางด้านการดีไซน์ โดยการเป็นรถ SUV ทรงคูเป้ ถ้ามองด้วยขนาดของตัวรถครับ ที่เป็นรถไฟฟ้าทรงคูเป้แบบนี้ เจ้า C40 คันนี้ผมว่าก็ไม่สามารถหาคู่เทียบแข่งได้เลย รุ่นที่เรามารีวิวครับ เป็นรุ่นปี 2023 ซึ่งตอนนี้ครับ Volvo ประเทศไทยก็ได้ประกาศครับ Volvo C40 Recharge Pure Electric ในรุ่นปี 2024 เรียบร้อยแล้ว ซึ่งก็จะมีการเพิ่มแบตเตอรี่ครับ เป็นขนาด 82 กิโลวัตต์อาวทำให้ระยะทางขับครับ เพิ่มเป็น 535 กิโลเมตร รับรองการชาร์จ DC ครับ เพิ่มเป็น 200 กิโลวัตต์ เปลี่ยนไฟหน้าให้เป็น Pixel LED และเปลี่ยนดีไซน์ของล้ออัลลอยใหม่ครับ แต่ยังเป็นขนาด 19 นิ้วเหมือนเดิมครับ ปัจจุบัน Volvo C40 Recharge Pure Electric ทำตลาดอยู่ 2 รุ่นย่อยครับ เริ่มต้นที่รุ่นมอเตอร์เดี่ยวครับ ที่ราคา 2,090,000 บาท และในตัวท็อปครับ มอเตอร์คู่ในราคา 2,790,000 บาทครับ
มาดูที่ดีไซน์ภายนอกครับของเจ้า C40 นะครับ C40 เนี่ยจะมีความเหมือนกันแบบ 100% เลยแหละกับเจ้า XC40 ที่เป็น Recharge Pure Electric นะครับ ถ้าเราดูครึ่งหน้าตั้งแต่เสา A จนมาถึงหน้ารถเนี่ยมีความเหมือนกันแบบ 100% เลยนะครับ สิ่งที่ต่างเนี่ยจะมีเรื่องความสูงของตัวรถที่เจ้า C40 เนี่ยจะมีความเตี้ยกว่า XC40 อยู่ 55 มิลลิเมตร ไฟหน้าครับเป็นไฟหน้าแบบ LED เต็มระบบที่มาพร้อมกับไฟสูงแบบอัตโนมัติ รวมถึงไฟตัดหมอกครับที่เป็นแบบ LED อยู่ด้านล่างที่จะทำงานครับเป็น Cornering Light ไฟส่องสว่างเวลาเลี้ยวในความเร็วต่ำกระจังหน้าครับเป็นแบบปิดทึบ พร้อมฝังระบบความปลอดภัยต่างๆ เอาไว้ในกระจังหน้านี้เลย ฝากระโปรงครับ มีพื้นที่เก็บของมาให้ขนาด 31 ลิตร ซึ่งก็ไม่ได้ใหญ่อะไรมากมายนะ เอาไว้เก็บของที่ไม่ค่อยได้ใช้บ่อยๆ เช่นสายชาร์จฉุกเฉินนะครับ ส่วนล้อนะครับ คันนี้เนี่ยจะได้เป็นล้อขนาด 19 นิ้วนะครับ ใส่มาครับกับยาง Pirelli P0 เลยนะ ซึ่งเป็นยางที่ High Performance มากๆ รุ่นนี้เป็นยางแบบรถไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วนะครับ มาที่ด้านท้ายครับของ Volvo C40 นะครับ ไฮไลท์ของมันเลยคือด้านท้ายนี่แหละ กับเจ้าหลังคาชุดนี้นะครับ เป็นหลังคาที่ลาดลงทรงคูเป้นั่นเองทำให้รถดูสวยมากๆเลยนะ คันนี้ครับมีสปอยเลอร์มาให้ 2 ชุด มีชุดด้านล่างนะครับ แล้วก็ด้านบน ไฟท้ายครับเป็นไฟท้ายแบบ LED เต็มระบบ ไฟเบรก ไฟเลี้ยว ไฟถอยเป็น LED ทั้งหมดนะครับ แล้วก็เวลาเปิดและปิดตอนกลางคืนเนี่ยจะมี Welcome Light มาให้ด้วยก็คือ unlock ปุ๊บไฟก็จะวิ่งฟืบฝาท้ายของคันนี้เป็นฝาท้ายแบบไฟฟ้าครับ มาพร้อมกับระบบเตะเปิดมาให้ด้วย พื้นที่การเก็บสัมภาระเนี่ยขนาด 413 ลิตร แถมสามารถปรับพื้นของท้ายรถเพื่อรองรับการใช้งานได้หลายรูปแบบ เบาะแถวหลังครับสามารถพับได้แบบ 60-40 พับได้จากสลักที่อยู่ข้างบนเบาะครับทั้งซ้ายและขวา พอพับเนี่ยพื้นที่การเก็บของก็จะมีให้มากถึง 1,205 ลิตรเลยทีเดียว เรื่องการเก็บของเนี่ยของ C40 นะครับผมว่าก็ไม่ได้เป็นปัญหาอะไรมากมายหรอกจำนวนลิตรเนี่ยมันต่างกับ XC40 อยู่แค่ 6 ลิตรเท่านั้นเอง ด้วยพื้นที่การเก็บของที่มันเป็นสี่เหลี่ยมมากๆ แล้วก็ load floor ที่จากพื้นขึ้นมาเนี่ยค่อนข้างเตี้ยเลยแหละ การยกของอะไรขึ้นไปวางก็ค่อนข้างสบายนะครับ เก็บของไปเที่ยว 2 วัน 1 คืน เขาใหญ่กับครอบครัวได้สบายๆ ไม่มีปัญหาเลยนั่นเอง เข้ามาที่ภายในนะครับของ Volvo C40 นะครับ ก็ต้องบอกว่าภายในเนี่ยค่อนข้างไปในเชิงมินิมอลแต่หรูหรานะครับ ภายในเนี่ยให้วัสดุทุกอย่างนะครับ เป็นวัสดุที่รักโลกทั้งหมดเลยนะครับ เบาะนะครับเป็นเบาะที่หุ้มด้วยหนังสลับกับผ้า Charcoal Fusion Microtex สีดำ ส่วนที่ประตูครับจะมีการใช้พรมที่ใช้วัสดุที่เป็นรีไซเคิลนะครับ สามารถเลือกได้นะครับเป็นสีเทาดำแบบคันนี้ หรือจะเป็นสี Fjord Blue ที่เป็นเอกลักษณ์ของเจ้า C40 เบาะคู่หน้าครับเป็นเบาะปรับแบบไฟฟ้า มีที่รองน่องที่ปรับได้ด้วยนะ trim การตกแต่งครับเป็นการตกแต่งแบบเรืองแสงจากด้านหลัง สร้างแสงที่ดูหรูหราเป็นธรรมชาตินะครับ ถึงรถคันนี้เนี่ยจะมีการใช้วัสดุที่เป็นรีไซเคิลนะครับ แต่ก็ยังทำให้feeling การจับต่างๆเนี่ยดูพรีเมียมใช้ได้เลย พวงมาลัยครับเป็นพวงมาลัยแบบ multifunction ปรับได้ 4 ทิศทาง แต่รู้สึกว่าสัญลักษณ์บนปุ่มบนพวงมาลัยเนี่ยแอบเข้าใจยากนิดหน่อยว่าอะไรทำอะไรสำหรับคนที่ไม่เคยเล่น Volvo มาเลยเนี่ยบอกเลยว่าต้องใช้ความเข้าใจในระดับหนึ่งเลยล่ะ ระบบแอร์ครับเป็นระบบแอร์แบบ Dual Zone แยกฝั่งซ้ายขวา มาพร้อมกับระบบควบคุมคุณภาพอากาศภายในรถ พร้อมเซ็นเซอร์วัดค่า PM 2.5 มาให้ด้วย หน้าจอคนขับครับขนาด 12.3 นิ้ว ที่ปรับดีไซน์อะไรไม่ได้มากมายนะครับ จอกลางครับเป็นจอกลางแบบ 9 นิ้ว ระบบ Android Automotive นะครับ มี Google Map ในตัวสามารถต่อ Apple CarPlay Android Auto ได้ สามารถทำได้เยอะมากๆนะครับ ถือว่าโอเคเลยทีเดียว แล้วข้อดีคือเวลาเรากด Map เนี่ย มันจะสามารถลิงก์มาหน้าจอนี้ แล้วบอกได้ด้วยนะว่าขับไปถึงจุดหมายเนี่ยจะเหลือแบตเท่าไหร่ ซึ่งอันเนี้ยผมมองว่าดีมากๆสำหรับการที่มันเป็นรถไฟฟ้า คุณไม่ต้องเดาว่าคุณขับไปถึงตรงนี้แบตคุณจะเหลือเท่าไหร่ มันบอกให้คุณให้ได้เลยนะครับ และคันนี้ครับได้เครื่องเสียง Harman Kardon 13 ตัวมาให้เสียงดีมากๆ ถึงคันนี้จะไม่ได้มี Sound Stage อะไรของ Volvo แต่ว่าผมว่า Harman Kardon ชุดนี้เนี่ยทำเสียงออกมาได้ค่อนข้างโอเคแล้วนะสำหรับรถราคานี้นะครับ จอกลางเนี่ยลื่นใช้ได้เลยนะ แต่ว่าผมมีปัญหาอยู่ตรงที่ว่าด้วยความที่ทุกอย่างมันอยู่ในจอครับ ความยากครับคือเวลาคุณขับรถอยู่ คุณต้องปรับทุกอย่างในจอ เช่นแอร์ครับ คุณต้องเข้ามากดตรงนี้ ปรับอุณหภูมิแอร์หรือปรับพัดลมแอร์ต้องปรับในจอ หรือว่าปรับ Drive Mode ซึ่งคันนี้ไม่ได้มี Drive Mode อะไรมาให้ใช้แต่สมมุติคุณจะปรับ One Pedal Driving คุณก็ต้องมากด 1 2 3 ทีกว่าคุณจะปิด One Pedal Driving ได้ อันนี้ผมว่ามันยากนิดหน่อย คือความจริงน่าจะมีปุ่มมาให้เลยว่า One Pedal Driving เป็นปุ่ม shortcut สั้นๆ อยู่ตรงนี้ก็ได้อะไรเงี้ย มันจะทำให้การใช้ชีวิตกับรถคันนี้ง่ายมากยิ่งขึ้น มาที่ด้านหลังครับของ Volvo C40 Recharge Pure Electric นะครับ อย่างแรกที่ต้องพูดถึงเลยครับ คือการเข้าออกเจ้าตัวรถด้านหลังเนี่ยต้องบอกว่ามันแอบยากนิดนึงนะ เพราะว่าด้วยความที่รถคันนี้ครับ ประตูช่องเปิดมันค่อนข้างแคบครับ หลังคามันก็เตี้ย กาบประตูมันก็สูง กลายเป็นว่าการเข้าออกเนี่ยมันแอบยากลำบากสักนิดหน่อย ถ้ามีผู้หลักผู้ใหญ่ที่จะต้องขึ้นรถแบบบ่อยๆ คันนี้ก็อาจจะไม่เหมาะ เพราะว่าการขึ้นรถเนี่ยมันแอบยากนะ ช่องของการเอาขาเข้ามา เอาตัวเข้ามา เอาหัวเข้ามาเนี่ย มันค่อนข้างคับแคบสักหน่อยหนึ่ง พอเข้ามานั่งแล้วเนี่ย ก็จะเห็นได้เด่นชัดเลยครับกับหลังคาแก้วแบบพาโนรามิก ซึ่งทำให้ภายในเนี่ยดูโปร่งโล่งสบายไม่อึดอัดเลย ถึงแม้จะไม่มีอะไรปิดมาให้เลยครับ แต่ตัวกระจกเนี่ยก็เป็นกระจกที่สามารถกันความร้อนไม่ให้ส่งเข้ามาในห้องโดยสารได้ดีเลยทีเดียว พื้นที่นั่งด้านหลังครับ legroom มีให้นะครับ เหลือเฟือเลยแหละ แต่ด้วยความที่รถคันนี้ครับ หลังคาเป็นหลังคาที่ลาดลงทรงคูเป้เนี่ย headroom ก็จะมีความค่อนข้างแคบสักนิดหนึ่ง ถ้าคุณสูงเกิน 180 หัวก็จะติดๆซะหน่อย แต่ข้างหลังก็ยังมีแอร์มาให้ ซึ่งก็ยังต้อง ยึดโยงลมแอร์นะครับจากด้านหน้านะ ก็ไม่ใช่เป็น 3 โซน เป็นแค่ 2 โซนอย่างที่บอกนะครับ และรู USB-C ครับก็มีมาให้ 2 ช่องด้านหลังครับ
Volvo C40 Recharge Pure Electric ครับ รถคันนี้สร้างบนพื้นฐาน CMA ซึ่งเหมือนกับ XC40 ที่เป็นเครื่องยนต์สันดาป โดยมีการแทนที่พื้นที่เครื่องยนต์และถังน้ำมันครับ ด้วยแบตเตอรี่ครับขนาด 78 กิโลวัตต์อาวและมอเตอร์ไฟฟ้าครับทั้ง 2 ชุดหน้าและหลังทำให้รถคันนี้เนี่ยเป็นระบบขับเคลื่อน 4 ล้อแบบแปรผันนั่นเอง โดยมอเตอร์ทั้ง 2 ชุดครับจะให้พละกำลังสูงสุดที่ 408 แรงม้า และแรงบิดสูงสุดครับที่ 660 นิวตันเมตร
บึ้ม เฮ้ย เรื่องความแรงครับไม่ใช่เรื่องกังขากับรถไฟฟ้ากันอยู่แล้วล่ะยิ่งเป็นรถไฟฟ้าที่เป็นมอเตอร์คู่นะยิ่งสบายมากแรงเหลือล้นแรงจนโอ้ ใช้ไม่หมดอะ เรื่องความแรงไม่มีปัญหาเลยคือคุณสามารถขับออกต่างจังหวัดได้สบายๆเร่งแซงได้สบายๆช่วงความเร็วประมาณสัก 60 ถึง 100เนี่ยจะมีเป็นช่วงที่แบบยังดึงได้สะใจอยู่แต่พอเกินสัก120ไปแล้วจะรู้สึกได้แล้วว่ามันจะเริ่มมาค่อยๆแผ่วๆแล้วก็ด้วยความที่มันเป็นมอเตอร์ไฟฟ้าแหละต้นจะดีแต่ปลายก็จะแผ่วซะหน่อย ขับมุดในเมืองโอเคมากๆแล้วก็คันนี้มีโหมด One Pedal Driving มาให้ด้วยถ้า One Pedal ก็คือยกคันเร่งปุ๊บ มันก็จะหน่วงความเร็วลงมาข้อดีคือเราไม่ต้องยกเท้าออกจากคันเร่งไปแตะเบรกมาแตะคันเร่งเราสามารถค้างเท้าไว้อยู่ที่คันเร่งตลอดเวลาได้เลยแล้วเราใช้การเลี้ยงคันเร่งเอาอย่างเดียวในการที่เราจะให้รถมันค่อยๆไหลไปหรือเราจะค่อยๆให้มันเบรกลงมาก็รู้สึกว่ามันจะแปลกนิดนึงแล้วพอปิด One Pedal รถคันนี้เนี่ยปกติผมเข้าใจว่าตอนแรก ถ้าปิด One Pedal มันจะมีแบบ regen เบาๆเหมือนรถไฮบริดอะไรเงี้ย แต่รถคันนี้ครับถ้าสมมุติคุณปิด One Pedal จะไม่มีการ regen ให้เลยกลายเป็นการ coasting ปล่อยไหลไปเลยนะครับ ซึ่งผมว่าส่วนตัวผมชอบการปิด One Pedal มากกว่าอันนี้แล้วแต่คนนะเพราะว่าผมสามารถเลือก ได้ว่าช่วงไหนผมอยากให้รถมันปล่อยไหลไปได้ยาวๆเลยหรือช่วงไหนผมอยากให้มัน regen ก็เอาเท้ามาแตะเบรก ผมรู้สึกว่าแบบนั้นอะธรรมชาติต่อเรามากกว่าอันนี้แล้วแต่คนนะอันนี้ก็บอกไว้แล้วกัน
คันนี้ครับได้แบตเตอรี่ครับขนาด 78 กิโลวัตต์อาวมี 27 โมดูลนะครับ สามารถชาร์จไฟ AC กระแสสลับครับได้สูงสุด 11 กิโลวัตต์ 0 ถึง 100% เลยเนี่ยใช้เวลา 12 ชั่วโมง ส่วนไฟ DC กระแสตรงครับสามารถชาร์จได้สูงสุด 150 กิโลวัตต์ก็จะสามารถชาร์จแบตครับจาก 10 ถึง 80% ภายใน 28 นาทีเท่านั้น ชาร์จเต็มครับก็สามารถขับได้ 420 กิโลเมตรตามมาตรฐาน WLTP ครับ
แล้วรถคันนี้เนี่ยถ้าเอาตามตัวเลขเนี่ยก็ค่อนข้างประหยัดเลยแหละแล้วก็เห็นคนในกลุ่มที่ขับ XC40 แล้วก็ C40 ขับได้ตัวเลขตามที่เขาเคลมไว้เลยแต่ว่าจากรอบนี้ที่เราเอามาใช้การถ่ายรีวิวลองทดสอบต่างๆแล้วก็ไม่ได้เปิดเจ้าตัว Range Optimizer ที่เป็นโหมดเรื่องการเพิ่มระยะทางนะครับ ขับแบบปกติเลยเปิดแอร์เย็นๆฉ่ำๆกันเลย วิ่งได้ดีที่สุดนะ รวมๆแล้วเนี่ยอยู่ประมาณ 18 กิโลวัตต์อาวต่อ 100 กิโลเมตรนะครับ แล้วถ้าเรามาแยกย่อยกันครับว่าขับรถคันนี้ขับแบบไหนจะกินเท่าไหร่นะ ถ้าขับในเมืองแบบรถติดติดติดจัดๆเลยนะ ผมวิ่งได้อยู่ประมาณ 20-21 กิโลวัตต์อาวต่อ 100 กิโลเมตรนะครับ แล้วก็ถ้าออกต่างจังหวัดแบบกดเร่งแซงบู๊ล้างผลาญเลย 23 กิโลวัตต์อาวต่อ 100 กิโลเมตร แต่ถ้าสมมุติว่าขับต่างจังหวัดแต่ความเร็วไม่ได้สูงมากประมาณ 90 ถึง 100 ถึง 110 ประมาณนี้ไม่ควรเกินละ ก็จะทำการประหยัดได้ดีกว่า ก็จะเป็นแบบประมาณ 19 กิโลวัตต์อาวต่อ 100 กิโลเมตรนะครับ เรื่องระยะทางของคันนี้ครับ ที่เขาบอกว่า 420 กิโลเมตร ผมมองว่ามันทำได้จริงนะ จากที่ผมลองขับมา ถ้าสมมุติว่าขับกันแบบประหยัดประหยัด 18 กิโลวัตต์อาวต่อ 100 เนี่ย 400 กิโลเมตร มีให้เห็นแน่ๆ เพราะมาตรฐาน WLTP เนี่ยก็ค่อนข้างตรงอยู่แล้วล่ะ และคันนี้ก็ขับได้ตามอย่างที่มันว่า ยิ่งบางทีนะ ถ้าสมมุติว่าผมตื่นมาตอนเช้าชาร์จเต็มไว้เนี่ย แล้วทริปคอมพิวเตอร์เป็นแบบที่ขับไว้เมื่อวาน บางทีอ่ะมันขึ้นว่าขับได้สูงสุดอ่ะ 450 กิโลเมตร มันก็เคยขึ้นมาบนหน้าจอเหมือนกัน ซึ่งก็ถือว่ารถคันนี้ขับได้โอเคแหละ ถึงมันจะไม่ได้ไกลมากมายอะไรเหมือนแบบ eqs ที่มีแบตเตอรี่ 100 กว่ากิโลวัตต์อาววิ่งได้ 700 กิโลเมตร แต่ว่า 400 กิโลเมตรแบบชัวร์ๆเนี่ย ผมว่ามันก็ปลอดภัยมากๆแล้วล่ะ คือรถติดยิ่งประหยัดถ้าออกต่างจังหวัดมันก็จะกินขึ้นมากว่าการขับรถในเมืองอยู่แล้วครับ พวงมาลัยของคันนี้ครับเป็นพวงมาลัยแบบไฟฟ้านะ ก็ตามแบบฉบับของ volvo แหละเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะครับ ที่สามารถปรับความหนักของพวงมาลัยได้จากจอกลางครับ เข้าไปที่ driving กด 2 ทีครับ เลื่อนลงมาครับ มี steering feel firm ก็คือโหมดพวงมาลัยที่ทำให้มัน firm มากยิ่งขึ้น ถ้าสมมติปิดปุ๊บพวงมาลัยก็จะเบาขึ้นนั่นเอง ก็แล้วแต่แต่ส่วนตัวผมชอบเป็น steering feel firm ก็คือให้มันหน่วงไว้จะดีกว่านะครับ แต่ว่าความเป็น volvo ครับพวงมาลัยก็ยังไม่ได้มีfeedback อะไรกลับมาให้มากมายเหมือนเดิมเลย ส่วนตัวที่เป็นคนชอบขับรถชอบแบบเข้าโค้งเล่นโค้งอะไรอย่างเงี้ย มันไม่ค่อยจะให้ความมั่นใจได้มากมายเท่าไหร่ แต่ว่าถ้าสมมติคุณเป็นคนทั่วไป ขับรถคันนี้แบบ daily use คุณไม่ได้จำเป็นต้องได้feedback อะไรมาจากพวงมาลัยหรอก ใช้งานเพียงพอแล้วล่ะสำหรับการเป็นรถครอบครัวที่คุณสามารถใช้ daily use ได้สบายๆ แล้วก็เรื่องวงเลี้ยวครับ วงเลี้ยวของคันนี้ค่อนข้างแคบเลยนะ กับรถเนี่ยสบายๆ ช่วงล่างครับ ด้านหน้าเป็น MacPherson Strut และด้านหลังครับเป็นแบบ Multi Link เหมือนกับ XC40 เพราะมันเป็น CMA แพลตฟอร์มนะ ก็จะเหมือนกันเลย แต่ว่ารู้สึกว่า feeling ต่างกันเล็กน้อยครับ คันนี้เนี่ยรู้สึกว่าจะลดความตึงตังของตัว XC40 ไปได้ในระดับหนึ่งเลยแหละ ได้ความนวลมากขึ้นนะครับ แต่ก็ต้องบอกนะว่ารถคันนี้เนี่ยไม่ใช่รถที่ นิ่มนวลนะครับ มันเป็นรถที่ firm ไม่ได้ออกทรงสปอร์ตมากมาย แต่ว่าก็ยังให้ความมั่นใจที่ดี คือถ้าสมมุติเราหักเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเงี้ย รถแทบไม่มี body roll เลย แต่ว่าด้วยความที่รถเขาก็เซตมาให้นั่งในระดับหนึ่งอะนะ เวลาเข้าโค้ง ถ้าสมมติคุณเข้า over speed ไป อาการของรถ มันดูน่ากลัวเหมือนกัน เพราะว่าตัวรถมันจะมีการเอนออกไป แล้วด้วยความที่ตัวรถมันหนัก มันจะมีแรงที่ดันรถอะ ให้มัน under ออกไปจากโค้ง ช่วงล่างนะครับเป็นช่วงล่างที่ดีเลยแหละ แต่ต้องบอกว่าเป็นช่วงล่างที่ดี แต่ไม่ได้เหมาะกับทุกคน คือถ้าใครที่ชอบรถที่สปอร์ตจ๋าเลย คุณอยากขับรถแบบวัยรุ่นหน่อย มุดซ้ายมุดขวา ไม่ได้สนใจว่าฉันต้องการความนุ่มนวลนุ่มสบาย แต่อยากได้ความแบบ มั่นใจในการเข้าโค้ง จะบอกว่า Tesla Model Y Performance ก็ทำได้ดีกว่า แต่คันนี้ได้ความนุ่มนวลที่ดีกว่า Tesla Model Y เยอะเลยเหมือนกันแหละ ขึ้นสะพานโดดสะพานแบบยกมาหน่อยนึงอย่างนี้ปึ๊บ รถทำอาการได้ดีมาก รถนิ่งเนียนมากๆ และยิ่งขับความเร็วสูงๆ คันนี้ก็เนียนเหมือนกัน ความเร็วแบบสูงแบบสูงมากๆ คันนี้เอาอยู่และนั่งสบายเลยแหละ ถ้าสมมุติว่าขับคันนี้ผมมองว่าขับทั่วไป daily use พอแล้ว แต่ว่าถ้าคุณจะขับบู๊ล้างผลาญมุดซ้ายมุดขวาขับขึ้นเขาแบบเร็วๆ คันนี้ก็อาจจะไม่ได้ตอบโจทย์มากมายขนาดนั้น ถามว่าทำได้ไหมทำได้ แต่ว่ามันแค่ไม่ได้ให้ความมั่นใจแบบเต็มที่ขนาดนั้น มันให้แค่พอแบบนั่งสบายขับไหลๆไปได้ แบบนั้นก็จะดีมากกว่า การเก็บเสียงของคันนี้เนี่ยต้องบอกว่า ทำได้ไม่แย่เท่าไหร่นะ คือเก็บเสียงลมด้านบนค่อนข้างโอเคนะครับ แต่ปัญหาคือรู้สึกว่ามันเก็บเสียงพื้นที่ขึ้นมา ได้ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ เพราะว่าถ้ามุดเข้าไปดูที่ซุ้มล้อหน้าเนี่ย มันแทบจะไม่ได้มีพรมอะไรมา damping เสียงให้เราได้เลย อาจจะเป็นเหตุผลว่าทำไมมันถึงเก็บพื้นไม่ค่อยดี แบบเสียงเวลารถตกหลุมกึกกักกึกกักกุกกุกกุกเนี่ยมันมีให้เห็นได้เหมือนกันเลยนะ แต่ว่าถ้าเรื่องเสียงลมค่อนข้างโอเคเลย เสียงฝนโอเคมากๆนะ เพราะว่าวันนั้นผมขับผ่านฝนมาหลังคากระจกแบบนี้ที่ปิดไม่ได้ด้วยนะ มันทำได้โอเคเลยแหละ ขับผ่านฝนไม่ได้มีเสียงฝนให้เข้ามารบกวนใจจากด้านบน เผลอๆเงียบกว่าซันรูฟแบบเปิดได้ของหลายๆยี่ห้ออีกด้วยซ้ำไป
ในเรื่องระบบความปลอดภัยครับ ก็ไม่ได้เป็นเรื่องกังขาของรถ Volvo อยู่แล้ว เพราะว่าเขาก็มีสโลแกนอยู่แล้วครับ ว่าทุกชีวิตปลอดภัยใน Volvo ระบบความปลอดภัยในคันนี้เนี่ยก็มีมาให้อย่างครบถ้วนครับ เซ็นเซอร์รอบคัน กล้องรอบคัน Blind Spot Warning Rear Cross Traffic Alert Adaptive Cruise Control จนถึงจุดหยุดนิ่ง ที่มาพร้อมกับระบบช่วยดึงครับให้รถอยู่ในเลน
เซตไว้ที่ความเร็ว 90 คุณก็สามารถปล่อยพวงมาลัยได้ในเวลาสักหน่อยนึง แล้วเดี๋ยวรถก็จะเตือนบอกว่า เฮ้ย you แตะพวงมาลัยนะ นี่เตือนแล้ว เราก็เอามือแตะพวงมาลัย ซึ่งจริงๆก็อันนี้มันเป็นระบบช่วยเหลือนะ เราก็แตะพวงมาลัยทิ้งไว้ก็ดีเหมือนกัน ระบบนี้มันก็จะช่วยให้เราแบบผ่อนคลายได้ดีมากขึ้น เวลาสมมุติเราขับทางไกลๆนะ เนี่ยแล้วมันก็จะสามารถเลี้ยวได้ด้วย ปึ๊บ ปึ๊บ เนี่ยก็ ระบบทำได้โอเคนะครับ จับรถข้างหน้าได้ค่อนข้างไวเลยแหละ แล้วก็ smooth ด้วยนะ สมมติมีรถมาตัดหน้า คันนี้ก็จะค่อยๆเบรกดีกว่าการที่บางคันเจอรถข้างหน้ามาตัดปุ๊บเบรกแบบกระทืบเบรกเลย อันนั้นก็ ตกใจเหมือนกัน อย่างที่ผมบอกไปแหละไอตัวปุ่มต่างๆเนี่ยมันทำได้งงมากๆ แล้วก็สิ่งที่ผมยังไม่เข้าใจเลย ถ้ามีใครรู้ผมบอกผมทีเดียวว่าฝั่งซ้าย ปุ่มซ้ายกับขวาเนี่ยมันทำอะไร อันนี้คือสิ่งที่ผมขับรถคันนี้มา 3 วันแล้ว ผมก็ยังไม่รู้ว่า ปุ่มซ้ายกับขวามันเอาไว้ทำอะไร ขึ้นลงบวกลบเอาไว้ทำตัว Cruise Control อันนี้ชัดเจนมากๆ แล้วก็ไอตัวข้างๆบอกระยะทางก็ไม่ได้แย่อะไร แต่ไอซ้ายขวาเนี่ยทำอะไรผม ก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่กล้องรอบคันเนี่ยจะบอกว่าความแย่นะ คือตัวกล้องเนี่ยด้านหลังมันจะมีติดขอบฝาท้ายอ่ะมันทำให้มุมเวลาเรามองไปข้างหลังมันแคบมาก มันตลกมากเลย มันน่าจะเอามาวางไว้บนตัวชุดสปอยเลอร์อันเล็กที่อยู่ด้านหลัง หรือว่าเอาไปเป็นตรงที่เป็นด้านใต้โลโก้ volvo ก็น่าจะทำได้ดีกว่านี้ แล้วพอมันอยู่ด้านล่างตรงเนี้ย ขับลุยฝนอะเลอะนะ เลอะจริงๆเลยอะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งข้อเสียของกล้องของอันนี้คือด้วยความที่มันเป็นหน้าจอ 9 นิ้วแบบแนวตั้งละมั้ง มันไม่สามารถ แสดงผล กล้อง 360 และกล้องถอยหลังพร้อมกันได้ คุณต้องเลือกว่าคุณจะใช้กล้อง 360 หรือคุณจะใช้กล้องถอยหลัง ซึ่งก็แปลกนิดหนึ่ง คือถ้าอยากได้แบรนด์ของยุโรปได้ความไว้วางใจของแบรนด์ยุโรป volvo คันนี้ก็จะตอบโจทย์คุณมากๆ แต่ว่าสิ่งที่มันไม่ได้คือช่วงล่างที่เหมาะสมกันกับตัวมอเตอร์ 408 แรงม้า ถ้าขับชิลๆสบายๆ คันนี้ตอบโจทย์ครับ แล้วเราก็ไปขับกันมาเรียบร้อยแล้วนะครับ กับ Volvo C40 Recharge Pure Electric นะครับ ก็ต้องบอกว่ารถคันนี้เนี่ยเป็นรถที่เหมาะกับใครที่มีครอบครัวสัก 2 คนอยู่ด้วยกันแฟนกัน 2 คนนะครับ สามารถออกต่างจังหวัดได้แบบสบายๆ หรือว่าถ้าคุณมีลูกตัวเล็กสักคนหนึ่งรถคันนี้ก็ยังตอบโจทย์ได้โอเคเลยแหละ แต่ถ้าสมมุติว่าคุณมีผู้สูงอายุที่ต้องขึ้นรถคันนี้นั่งด้านหลัง ก็คันนี้ก็อาจจะไม่ตอบโจทย์เท่าไหร่นะ เพราะว่าการเข้าออกเนี่ยสำหรับคนที่เป็นผู้ใหญ่อาจจะไม่ค่อยสะดวกสบายเท่าไหร่ แล้วก็การนั่งก็ไม่ค่อยสะดวกสบายเช่นกันนะครับ คุณซื้อคันนี้ไปแล้วขับแบบชิลๆสบายๆ ไม่ได้บู๊ล้างผลาญนะ คันนี้ตอบโจทย์ได้ดีมากๆ นั่งสบายขับสนุก คือถ้าเข้าโค้งในความเร็วที่มันพอดี มันเข้าได้ดีมากๆ เนียนมากๆ ระยะทางอย่างที่บอกขับได้ตรงตามที่เคลมเลย 420 กิโลเมตร WLTP ทำได้แน่ๆนะครับ เพราะว่าจากที่เราขับมาลองแล้ว 400 ขับได้สบายๆนะครับ
และนั่นครับคือทั้งหมดของการรีวิวเจาะลึก Volvo C40 Recharge Pure Electric นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และ Subscribe ครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงาน Drive World ด้วยนะครับ
แล้วก็ต้องขอขอบคุณนะครับ รถทดสอบนะครับจาก Volvo Cars Thailand นะครับที่ให้ Volvo C40 Recharge Pure Electric พวกเรามารีวิวกันนะครับ หมดแล้วของวันนี้ไปขับต่อแล้วมันมากๆ 408 แรงม้าเจอกันใหม่คลิปต่อไป เจอกันครับ